สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นารีกับสามีออสซี่ พาเพื่อนๆมาแคมปิ้งค่ะวันนี้ พามาแคมปิ้งที่คาเมราบีชค่ะเนี่ยค่ะเราจะ set camping ค่ะมาเซตด้วยกันกับนาเลยค่ะ โอเค setting
Okay. Setting up.
Setting camping สำหรับ กันแดดกันฝนนะคะ เนี่ยค่ะ สามีนาเขาเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาแคมปิ้ง โอ้แต่วันนี้ลมแรงอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน อากาศไม่ร้อนค่ะริมทะเล
You've got it?
Yes, I got it.
Get in the middle.
I got in the middle. โอ้ลมแรงมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เชดกันฝน กันฝนกันแดด แต่วันนี้แดดไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ อากาศดีลมโชยเย็นสบาย อันนี้ก็เป็น เต็นท์ที่เรานอนคืนนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ดักปู แคลบขด ที่ดักปู เก้าอี้แคมปิ้ง ไว้นั่งดื่มเบียร์ ลมทะเลเย็นๆ ค่ะ เดี๋ยวสามีนาเขาจะ เซต ที่สำหรับบาร์บีคิวคืนนี้ค่ะ ดีมากเลยค่ะตัวนี้เราซื้อจาก eBay ค่ะ
ผมชอบตรงนี้
เนี่ยเม็ดชอบมากเลยอันเนี้ย ง่ายมากสำหรับเซตเห็นไหมคะ แกะกล่องมากางขาออก <laughs> แล้วก็ ง่ายมากอยู่ในแพ็กเกจ ง่ายสำหรับพกพา ซื้อมาจาก eBay ค่ะ เนี่ยค่ะง่ายมากๆ เห็นไหมคะริมทะเลแคมปิ้งริมทะเล เปลี่ยนบรรยากาศกับสามีออสซี่วันนี้ ง่ายมากๆเลยเพื่อนๆดูสิคะ ไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้วค่ะ สำหรับปิ้งย่าง คืนนี้ ง่ายมากๆเสร็จเรียบร้อยค่ะไม่ถึง5 นาทีเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ริมทะเลน้ำกำลังขึ้น สวยมากๆเพื่อนๆ สวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นแก๊สสำหรับ นาไว้ cooking ไว้ทำอาหาร เนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็นแก๊ส เห็นไหมคะ เป็นแก๊สกระป๋อง เนี่ยค่ะเราจะใช้เป็นกระป๋อง เนี่ยค่ะเป็นกระป๋องสำหรับ cooking แก๊สกระป๋อง ลมแรงโอ้ ไหมคะการเปิดแก๊ส ลมแรงแต่นายังไม่ทำกับข้าวอะตอนนี้แค่ให้เพื่อนๆดู
Easy.
ง่ายมากๆสามีบอก ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็จะ กางเต็นท์นอนริมทะเลลมเย็นๆตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ ลมเย็นมากเลยดูเสื้อผ้าเม็ด ลมปลิว กางเต็นท์ก็ไม่ถึง10 นาทีค่ะเนี่ยค่ะง่ายมาก กางเต็นท์ แล้วเราก็ จะเอาพวก ผ้าห่มเครื่องนอนเข้าไปข้างในเพื่อไม่ให้ลมมันปลิวอะค่ะ เนี่ยค่ะแม่ก็จะมี พัดลม กระเป๋าโดรน <laughs> กระเป๋าโดรน เนี่ยค่ะไม่ถึง5 นาที แคมป์ของเรา camping on the beach เขาจะปั๊มที่นอน เพื่อเอาไปใส่ในเต็นท์ ลมแรงมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะปั๊มแบบใช้ลมเป่า เห็นไหมคะเพื่อนๆ หันไปลมพัดเข้ามา แล้วเขาก็ <laughs> เก็บลมอัดลมเข้าไปในที่นอน เขาอัดลมเข้าไปในที่นอนของเขาอะค่ะ Camping Mattress
สวัสดีจริงมีกระเป๋า
<laughs> อัดลมเข้าไป ลมเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ยิ่งลมแรงอย่างนี้สบายเลยไม่ต้องเป่า เราแค่ กางปากถุงให้ลมเข้าไปในถุง แล้วเราก็อัดลมเข้าไป จากถุงเข้าไปใน ที่นอน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อัดลมเข้าไป ค่อยๆอัดลมเข้าไป เต็มแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แค่นี้เม็ดก็ได้ที่นอนแล้ว ที่นอนใส่ไว้ในเต็นท์ เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่นอนของนาค่ะเนี่ยสามีกับปั๊มที่นอนของนาให้ด้วย เขาจะปั๊มลมเข้าไป นะคะ ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ เบาะนอนของนาสำหรับในเต็นท์คืนนี้ค่ะตัวนี้ สีเหลืองของเม็ด สีเทาของนา เดี๋ยวนาจะเซตให้เพื่อนๆดูในเต็นท์ นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ง่ายมากๆ camping set แล้วเราก็ปิดจุกไว้ เนี่ยค่ะที่นอนของนาเสร็จแล้ว เดี๋ยวนาจะเอาเข้าไปในเต็นท์ให้เพื่อนๆดู อ๋อเนี่ยค่ะเปล ริม ทะเล
Okay, I'm going to need a test subject.
โอเคให้สามี test ก่อนว่าไม่ตกลงมา ก่อนที่ภรรยาจะนอนเล่น
I was hoping you'd test it.
<laughs>
Oh, perfect.
Perfect
100%.
โอเค
Like.
อ๋อ ถึงดินเลยน่ะ เดี๋ยวนาพาเพื่อนๆเข้าไปปูที่นอนในเต็นท์ที่เราจะนอนคืนนี้ ดูที่สามี มีเบียร์ด้วย สามีเอาเบียร์ไปนั่งดื่มตรงที่เปลค่ะ บรรยากาศชิลๆตรงเปลค่ะเพื่อนๆ ที่นอนของเม็ด นะคะ ที่นอนของเม็ด เสร็จแล้วเดี๋ยวของนา เนี่ยค่ะ ที่นอนของเม็ด อันนี้จะเป็นที่นอนของเม็ด ในเต็นท์ นี่สีแดงนี่ ที่นอนของนาเราต้องปูค่ะถ้าไม่ปูมันจะลื่นมันเป็นพลาสติก เนี่ยค่ะ นอนกินลมชมวิวริมทะเล ลมโชย แต่สามีนะเขาเอาพัดลมมาด้วยเสียบกับแบตเตอรี่ เนี่ยค่ะเผื่อร้อนแต่ ตอนนี้คืออากาศดีมากเพื่อนๆไม่ร้อน เม็ดเอาพัดลมมาเผื่อด้วย ถ้าร้อนก็มีพัดลม กระเป๋านี้ก็โดรนไว้สำหรับถ่ายรูปพรุ่งนี้ วันนี้มืดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ เนี่ยค่ะในเต็นท์บรรยากาศในเต็นท์ นอนกลางดินกินกลางทรายค่ะ ภรรยาสามีออสซี่นอนกลางดินกินกลางทรายค่ะ อยู่กับธรรมชาติ กางเต็นท์นอนบน ริมทะเล อันนี้ก็จะเป็น ผ้าห่มของนาค่ะ นะคะผ้าห่ม sleeping bag เรียกว่า sleeping bag ผ้าห่ม เนี่ยค่ะดีมากสำหรับหน้าหนาว แต่ตอนนี้ไม่หนาวมาก อาจจะดูว่า ถ้าอากาศเย็นนะก็จะห่ม แล้วก็เอาเผื่อไว้ นี่ก็เป็นผ้าห่มของเม็ด เราคงไม่ห่มมั้งคืนนี้ พอเม็ดเขา ร้อน ก็ถึงเอาพัดลมแต่เอามาเผื่อค่ะ Camping on the beach เดี๋ยว พอเรา ปูที่นอนอะไรเสร็จนะก็จะ ปิดรูดซิปปิดไว้ เพื่อไม่ให้ยุงเข้าเนี่ยค่ะ กลางคืนเราก็จะเปิดไว้อย่างนี้ แต่ถ้าฝนตกเราจะมีอีกชั้นหนึ่งเป็นประตูอีกชั้นหนึ่งกันฝนเป็นผ้ากันฝนค่ะเพื่อนๆอันนี้คืนนี้เราก็จะแค่เป็นมุ้งอย่างนี้เพราะว่าลมจะโชย ลมจะพัดเข้ามา แต่ถ้าฝนตกถ้าวันที่ฝนตกเราก็ปิดอันนี้จะมีซิปข้างนอกอีกด้านหนึ่ง นารีพากินหอยตัวใหญ่ๆริมทะเลค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เนี่ยค่ะ หอยตัวใหญ่ๆค่ะหอยแมงภู่ หอยนึ่ง ใส่ตะไคร้ด้วยหอมๆตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็นาไม่มีใบโหระพาเลยดัดแปลงนิดหน่อยเป็นใบกะเพรา ให้มีกลิ่นหอมๆนะก็ นึ่งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด กินบรรยากาศริมทะเล แคมปิ้ง ใกล้ๆเต็นท์เนี่ยค่ะ มีนกบินกันเต็มเลย นกนางนวล มาค่ะกินหอยตัวใหญ่ๆด้วยกันริมทะเลค่ะเพื่อนๆหอยแมงภู่ กินหอยแมงภู่ริมทะเลด้วยกันเพื่อนๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ ได้บรรยากาศ กินหอยริมเล ได้บรรยากาศมากเพื่อนๆ ตัวใหญ่ได้บรรยากาศมากเลย น้ำจิ้มก็เผ็ดอร่อย วันนี้เราจะ นอนกลางดินกินกลางทรายค่ะ ปูเสื่อกลางดินกลางทราย กินหอยริมเล นี่นาใส่ตะไคร้ ให้มีรสหอม ตอนที่นานึ่งนาใส่ตะไคร้ไปด้วย ตะไคร้ใบมะกรูด ลมแรงมากเลย Wait for protect wind เลย ลมแรงมองไม่เห็นไฟเลยแต่ไฟติดอยู่ค่ะ เตาถ่าน สามีชอบมากๆเตาถ่านเขาบอก ปิ้งย่างอะไรก็หอมอร่อย Set up camping set up มีที่บังลมด้วยค่ะ ค่อยดีหน่อย Yeah, better. มีที่บังลม เคบับบาร์บีคิวเนื้อเคบับ เสียบไม้ บาร์บีคิวริมเล ริมทะเล เนื้อเคบับนะคะเพื่อนๆย่างริมทะเลอะไรบรรยากาศนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น เล ลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลยเพื่อนๆ เนื้อเคบับย่างริมทะเล มันฝรั่ง ย่าง มืดมากเลยเพื่อนๆตอนนี้ข้างนอก ไหนคะมืดมากเลย ลมก็แรง ลมก็แรง กินเนื้อย่างเสร็จแล้วเราก็ย่างมันฝรั่ง แวะใส่สเปรย์ น้ำมันสเปรย์
คืนนี้มืดน่ากลัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ นาขอตัวเข้านอนก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe ให้นาด้วยนะคะ นาจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ